ว้าว บรรยากาศมีลม โอ้ยวันนี้มีลมอากาศดีมากนะกำลังจะไปย่างเขากันพี่น้อง โอ้ยวันหยุดยาวก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังพี่น้องค่ะนอกบ้านหญ้าก็ยังบ่ทันได้ตัดอยู่ นี่ แต่ว่าจะตัดกันมื้อนี้ล่ะ เครื่องตัดหญ้าพ่อใหญ่ซื้อมาใหม่ก็หนักเว้ยบ่ตัดหัวมันดอกรอพ่อใหญ่ตัด ซื้อมาหนักกระดอกกระเดือวันหยุดก็อยู่ซื่อๆพี่น้องค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยยังบ่ทันได้เก็บยังบ่ทันได้เมี้ยนอิหยังอยู่เพียเพียนั่นก็สิย้าย ตรงนั้นก็สิย้ายออก อันนู้นก็สิย้ายออกเพราะว่ามันเกะกะเวลาพ่อใหญ่เพิ่นเข้าไปตัดพุ่มไม้อือนะคะบ่ได้เก็บอิหยังจักอย่างพี่น้องบ่ได้เมี้ยนบ้านเมี้ยนอิหยังเลย นอกบ้านน่ะบ่ได้เฮ็ดเลยหยุดก็หยุดซื่อๆคือกัน <laughs> ขี้คร้านเนาะนี่ดอกกุหลาบกำลังจะป่งเดี๋ยวจะต้องมาตัดทิ่มเด้อเนี่ยอันยาวๆนี่นี่อันยาวๆนี่เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวไปหน้าอืมพุ่มดอกกุหลาบบ้านนี้นางดอกกุหลาบหลายจ้ะคนไอ้เจ้าของเจ้าของคนเก่าเพิ่นปลูกไว้ มีดอกกุหลาบสีขาวนำเด้อแต่ว่ามันมันบ่ค่อยออกปีที่แล้วบ่ออก นี่ต้นไหนวะต้นดอกกุหลาบสีขาวต้นนี้หรือเปล่าบ่แน่ใจเนี่ย มีต้นเดียวกุหลาบสีขาว ถ้ามันออกนี่ก็คือสวยมาก มันจะเป็นดอกกุหลาบสีขาวแล้วก็ตรงตรงปลายๆมันจะเป็นสีชมพู บรรยากาศวันนี้จะพาพี่น้องไปย่างเขาเด้อค่ะ อันนี้ต้นผลไม้ต้นผลไม้มีสี่ต้น มีริ่งกระแบแล้วก็ แล้วก็อีหยังวะ แล้วก็อีหยังบ่รู้ลืม เต็มดกเต็มต้นทุกปีแต่ว่าบ่ค่อยได้กินนะมันเปรี้ยว มันรสเปรี้ยว ไปจ้า นี่ดอกไม้ออกแล้วพี่น้อง พามาเบิ่งดอกไม้ นี่อันนี้ดอกสีขาว อันนี้ต้นต้นอีหยังวะ ต้นพรุมมา นี่เห็นบ่เนาะนี่ดอกสีขาวเต็มต้นอยู่ แสดงว่าปีนี้ดกเด้นี่นะปีนี้ดกเด้นี่พี่น้องมึงเถอะงามบ่นี่ดกอยู่เด้เนี่ยอู้แล้วก็พาเบิ่งดอกซากุระ นี่ มันจะออกช่วงเดือนนี้แหละ เบิดเดือน เดือนพฤษภาไปก็ก็อันนี้ละก็บ่มีดอกแล้ว ดอกต้นอันนี้มันสิออกไวกว่าหมู่งามบ่ดอกสีชมพู ไปจ้ะพ่อใหญ่พร้อมแล้ว ขับรถไปจอดตรงตีนตีนเขาแล้วก็ย่างขึ้นเขาไป โอ้ยดูโมเชอร์อุด นี่ดอกกุหลาบเบิร์ดเลยเนี่ยทั้งแถบเนี่ย ดอกกุหลาบทั้งนั้นส่วนอันนี้เป็นดอก ดอกอิหยังบ่รู้อ๋อมาฮอดแล้วมีทางย่าง เขาก็จะมีทางย่างให้ไปพี่น้องนี่ค่ะร่มรื่นมากมาละโก้ดู <laughs> บ่รู้ว่าแถวนี้มีเห็ดบ่เพราะว่าบ่เคยได้มาช่วงหน้าร้อน <laughs> พ่อใหญ่นี่ก็ได้ เดี๋ยวต้นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่มันจะเกิดขึ้นจังซี่แหละพี่น้องผู้ใดที่เข้าป่า เข้าป่าหาเก็บผลไม้ป่าผลไอ้พวกบลูเบอร์รี่อะนะเขาก็จะเก็บตามนี่แหละปีนเขาปีนหินขึ้นไป เก็บ นี่แหละร่มรื่นมาก เสียงนก ฝรั่งเขามักมาย่างป่าย่างออกกำลังกายกันย่างป่าย่างขึ้นเขากัน มันบ่ค่อยมีอันตรายหยังดอกพี่น้องสัตว์ปงสัตว์ป่าบ่ค่อยมีอันตรายซัว อิหยังดอก โจรเจินก็บ่ค่อยมีแต่ว่าบ่แม่นว่าบ่มีเลยเด้ แต่มันบ่ค่อยมี สัตว์ป่าก็อย่างมากก็งู แค่นั้นแหละ งูตัวน้อยๆ แต่เราก็บ่ได้ไปย่าง เลาะตามป่าตามดงขึ้นไปจังซั่นนะพี่น้องเขาจะมีทางย่างนี่ ย่างขึ้นไปจังซี่ เห็นบ่บลูเบอร์รี่ทางนั้นเลยเนี่ย ผู้ใดที่มันมาเก็บก็มาเก็บเอา บางทีเก็บขายให้ซุมฝรั่งเนี่ย อืม มาย่างป่าย่างเขาในรอบ ปี ในรอบปีกว่า <laughs> คิดว่า เบิ่งพ่อใหญ่แดดออกอากาศดีเราเบิ่งเราใส่แจ็คเก็ต ข้างล่างเป็นลำธาร ลำธารบลูเบอร์รี่ทางนั้นพี่น้อง ช่วงไหนถ้าหน้าร้อน มีเวลาเนาะ มานั่งเก็บนอนเก็บอยู่นี่อยู่จุ่มเดียวเนี่ยก็ได้เต็มถังแล้วนี่ แต่ว่ากะจังว่าแหละให้มาคนเดียวบ่กล้าบ่กล้าเข้าเป็นคนขี้ขลาดตาขาว <laughs> เอาอีหลี เนี่ย ถ้าใจกล้ายัง ยายว่อนี่ คือสิรวยอยู่ดอกเก็บผลไม้ขายเนาะนี่ ทั้งทั้งนั้นเลยเนี่ย เพราะเผลอป้านี่มีเหตุผลเลย เออ เออหนาห่อนน้องสาวมาอยู่นำพอดีเลยส่วนมันมาเป็นหมู่นี่เก็บผลไม้ เห็นปะทั้งนั้นเลยพี่น้องบลูเบอร์รี่ลงไปข้างล่างผลกระแมนปลาบลูเบอร์รี่ ของลำธาร <sighs> มันเขาเอาหินมาโรยทาง ทางถนนนี่เป็นส่วนบุคคล รถบ่สามารถเข้ามาได้เพราะว่าเขามีประตูกั้นแต่ว่าคนสามารถย่างเข้ามาได้อยู่ ย่างเล่นย่างออกกำลังกายย่างเก็บผลไม้เก็บเห็ดได้ แต่ว่าเขาบ่ให้รถผ่านเพราะว่ามันเป็นที่ส่วนบุคคล เป็นที่มีเจ้าของอะว่าไงคะ หุ่นลำธาร เส้นนี้นะเพิ่งเคยมาได้ปกติจะไปอีกเส้นหนึ่ง มาเส้นเดียวกันนี่แหละแต่ว่าจะเลยจะขับรถเลยลงไปอีก มันจะเป็นบันไดขึ้นสูงๆย่างขึ้นบันไดแล้วก็ย่าง เลาะป่ามันจะมีป่าทางย่างเส้นน้อยๆเข้าไป แต่ว่านี่ก็ มาอีกเส้นหนึ่งนั่งเขาเพิ่งเคยมา เมียละเด้เมียละเด้
Godsjøen. Kommer fra et,
ลำธา ร
et vann lenger oppe.
ทะเลสาบ น้ำมาจากทะเลสาบแล้วก็ไหลลงสู่ทะเล
Fisk, det er fisk hele veien.
ฮะ
De har fiskesnører, fisk.
อื ม
Kommer, de står ute under kanten.
พ่อใหญ่บอกว่ามันก็มีปลาอยู่แต่ว่าจะเป็นปลาตัวน้อยๆที่มันไหลมาตามน้ำ มันจะมีทะเลสาบใหญ่ๆอยู่ข้างบนพี่น้อง เพราะวันไหนฝนตกหลายๆน้ำมันก็สิไหลลงทะเล ทะเลอยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเห็นนี่บ่แม่นต้นบลูเบอร์รี่เด้อนี่ต้นอิหยังบ่รู้ <laughs> จุดนั่งพักเขาจะมีโต๊ะให้นั่งแล้วก็สามารถย่างอิหยังกินก็ได้ อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นมาแวะ จดชื่อจดชื่ออิหยังอยู่มีมีตู้ไปรษณีย์ <laughs> แล้วพามาจดชื่อมีการมีตู้ไปรษณีย์ตรงนี้พี่น้อง มันก็จะใส่กล่องใส่กระดาษใส่ปากกาไว้ผู้ใดขึ้นมาก็มาจดชื่อ เออ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ ที่เขามา มาอหย่างก็ปิกนิกกัน เห็นปะก็จะมีที่ให้ย่าง ถามพ่อใหญ่เราถ้าเกิดว่าเฮามานี่แล้วเฮาเอาหยังขึ้นมาย่างเดี๋ยวบอกเขาว่าได้ว่าซั่นแต่ก็ต้องเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่เห็นปะ <laughs> กิจกรรมเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวพี่น้อง ย่างไปได้อีกย่างไปได้อีกอันนี้เพิ่งมาแค่แป๊บเดียวหนึง ก็จะมีจุดนั่งพักแบบนี้เนาะค่ะ ไปกันต่อเลย